ผีเนี่ยว่านั่นแหละตำหนิติเตียนแม่ชีแก้วอีกตำหนิติเตียนหลวงตาบัวอีกตำหนิติเตียนหลวงปู่มั่นอีกดูที่เวลาพูดแหมมันหมั่นไส้ว่าเจ้านี่ว่าเราเลยให้พวกนี้ดูสองคนแค่นี้พอนะเราว่าอ่านแล้วเราก็เผาทิ้งเลยไอ้พวกเราเผาทิ้งเดี๋ยวนี้ให้ความเร่าร้อนกลับคืนมานั่นมันไม่ทราบหรือไงว่านี่คือทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นหลวงปู่มั่นคืออะไร บุรพาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน นั่นผู้ที่สอนชี้แนวทางเราให้เดินทางที่ถูกต้องดีงามเข้าสู่ทางมรรคทางผลมันไม่รู้ไงไอ้หาที่เขียนอยู่ว่า เราโมโหตามสมมุติ ไม่ใช่โมโหที่เป็นเปรตเป็นผีนะโมโหตามสมมุติเท่านั้นเลยพูดให้ฟังนี่มาวันนี้ไม่รบกันแม่แยง นานเด้อเข้าใจไหมนั่งก็ลำบากแล้วนี่ สักก๊อกสักแงกอยู่นี่เดี๋ยวจะว่า มารบกวนกันมาแล้วก็จะรีบกลับมากันเอ้ยพวกนี้กินข้าวยัง เขาได้กินข้าวไหมมา เอากินแล้วเนาะ ได้คนละคำก็ดีอะไรดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นั่นแหละตอนแรกก็ว่าจะห่อข้าวมาด้วยนี่พวกนี้ห่อมาเพราะแม่นี่ก็ครั้งเดียวเนาะก็มีแต่คนแก่นี่ที่ไม่อยากจะมารบกวนเจตนานั่นแล้วก็บอกเขานี่ห่อขึ้นรถมาเลยนะลูกนะเรามาทำบุญเราไม่ได้มาหาอยู่หากินทางด้านนี้ให้แม่ลำบากถ้าเรามาแล้วเราแม่สบายเราจึงได้บุญมากได้อานิสงส์มาก บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแม่ก็ตอนนี้ก็โทรไปหาลูกคิดว่าจะ ทำอาหารเที่ยงต้อนรับ พอดีเนี่ยมีเบาหวานมาด้วยหลายคนขับรถก็ตาลายเริ่มมาแล้วทักยิ่งทักมาเที่ยงหรือยังเที่ยงเอาอะไรเอากล้วยเอาอะไรบ้างวางไว้ที่ขับรถนี่ไอ้พวกนี้มันเป็นยาแปลกๆนะถ้าวันไหนมีขนมบ้างมีกล้วยบ้างมีน้ำแดงวางใกล้ๆมันก็อยู่ได้นะไม่ต้องกินก็ได้นะเอ๊ะไม่รู้อุปทานหรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่วันไหนถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เวลาก่อนนั่นแหละชักมันก็แล้ว ไอ้หมอหนึ่งนี่ลิ้นแข็งแล้วลูกศิษย์เราไปดูนะโชเฟอร์เหมือนกันนะแต่เวลาเหยียบรถที่เราก็ยังโอ้ย140 105 140 150เรายังเฮ้ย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 เดี๋ยวเบาหวานจะมันขึ้นหรือยังเบาหวานมันลงเท่าเลยพวกนี้ ดูฟังเสียงมันดีเป็นไงไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเลยเอาแล้วแสดงว่านะต้องจอดรถกินน้ำหวาน โอ้แบบนั้นเอาไปเสียงมาเปลี่ยนต้องฟังนะไม่แย่ง ลมต้องดูลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์มันแตกต่างกันนะแต่ว่าไอ้หนึ่งนี่หน้าซีดนะถ้าเดินเริ่มถอยหน้าถอยหลังเนี่ยไอ้นี่เสียงลิ้นไม่พันนะแต่ว่าการเดินที่รู้เลยนะมันจะเดินเรื่องเสียงเหมือนกับเมาแล้วอันนี้ใช่นะแต่ไอ้หนึ่งจำเสียงได้เฮ้ยเป็นไงวะเฮ้ยนี่มันจะแจ้งนะเราก็ไม่เป็นไรไม่ใช่นะจอด นี่เบาหวานเข้าปากมันเสียงเปลี่ยนไปอย่างนั้นแหละมันต้องเข้าใจนะเราเป็นคนบาเขาเราต้องเข้าใจลูกศิษย์ลูกหาเข้าใจยังเนาะนี่ขณะนี้เห็นไม่เป็นโรคอะไรเป็นโรคชราอย่างเดียว นี่นั่นแหละตรงนี้เลยเราจะพิจารณาไตร่ตรองเรื่องขันธ์ว่ามันไม่เที่ยงจริง ถึงการก็จะแตกสลายไปความสวยความงามสักแต่ว่าทางโลกที่มาติดมายึด หนังที่มัน นุ่มมันก็เริ่มเหี่ยวเห็นไหม โอ้ยตอนแรกนี่ นิ่มนะ เดี๋ยวนี้นึกว่าไอ้หลังขี้ขันคากเข้าใจไหมคางคกนี่นั่นแหละ นี่นะวันนั้นใส่แว่นตาดูตัวเองโอ้โห เป็นจุดไปถามลูกเอ้ย หลวงปู่เป็นโรคอะไรลูกไอ้หลวงปู่นี่แหละเขาว่าตกกะเหรอว่างั้นนึกว่าขี้แมงวันมันมาขี้ใส่กูเมื่อไหร่วะ ที่ไหนได้แก่ก็ใกล้จะเข้าลงแล้วเข้าใจยังลูกนั่นแหละนี่สถานที่มหามงคลสมัยไม่กี่แก้วเสียงลำ ไม่ได้มานานแล้วที่ถิงแม่แยงกับหมู่คณะที่ของแม่แยงทุกคนที่ไปขาที่วัดป่าห้วยริน นี่แหละก็พอก็นี่อ้าวมีอะไรอีกกันนั่น นะ นั่นรับก็ได้ลูกนะนั่นละที่จะมาวันนี้ก็ได้เอาข้าว มากี่กระสอบเมื่อกี้ฮะ140กระสอบนี่นะ145กระสอบปัจจัยก็ 20,000 กว่าบาท 22,000 อะไร นั่นแหละ แล้วก็มีสิ่งของต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภค หรือเครื่องใช้สอยตามที่แม่ๆต้องการตามสมณะชีพราหมณ์ที่ได้ใช้สอยสิ่งนั้น นะใส่สิ่งนั้นสิ่งนั้นก็เอามาตามนั้นให้ดูแลตามนั้นทีนี้ข้าวปีนี้ก็จะเอาลงนั่นแหละไม่ขนมาตัวนี้แต่เนาะผมมีที่เก็บอยู่ นั่นแหละพวกนี้ตั้งหลายวัด ตั้งหลายวัดตั้งหลายครูบาอาจารย์ที่มาบิณฑบาต ตอนแรกที่ ก็นั่งพิจารณาใจตองอยู่ว่าถ้าว่างๆก็จะมาพักกับแม่ ในช่วงที่ งานของคุณแม่แก้ว ไปคิดไปคิดมาก็โอ้มันยังไงนะ เราก็ยุ่งยากขึ้นไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนแล้ว อย่างนี้ไปลงเมืองเทศไปกราบพระแก้วไปไหมได้ไปไหม